สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS ฮะ และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เพชรฟรี ใน patch สองจุดห้า สายฟรีไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ อันดับแรกครับก็จะเริ่มต้นด้วยกิจกรรมฮะ ซึ่งกิจกรรมหลักของ patch สองจุดสี่ ก็คือ Three Realms Gateway Offering กิจกรรมใน map Enkanomiya ซึ่งของรางวัลที่จะได้เนี่ยก็จะมี Primogems แล้วก็อาวุธที่เป็นสื่อเวท สี่ ดาว ขัด ห้า พร้อมกับ Cloud of Insight ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ใน patch สองจุดห้า ฮะ แล้วก็จากข้อมูลทางสถิติฮะ ใน patch สองจุดสาม เนี่ยกิจกรรมใหญ่จะได้อยู่ เก้าร้อยสามสิบ Primogems และ สองจุดสี่ เนี่ยได้อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ Primogems ครับ เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมในช่วงของ Lantern Rite นะ จึงทำให้ได้ Primogems เยอะเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยใน patch สองจุดห้า ผมจึงประเมิน Primogems สำหรับกิจกรรมหลักอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ Primogems ครับ ถัดไปฮะกิจกรรม Of Drink a Dreaming หรือกิจกรรมที่ให้เรารับบทบาทเป็นบาริสต้าในร้านของท่านเจ้าสัวโรงไวน์ฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมชงกาแฟนะ น่าตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าเป็นกิจกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยมาใน patch ไหนเลยฮะ สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมย่อยฮะ ดังนั้นผมจึงขอประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems ครับ ถัดไปครับ Divine Ingenuity หรือว่ากิจกรรมวิ่งเก็บเหรียญฮะ ซึ่งกิจกรรมวิ่งเก็บเหรียญเนี่ยก็เป็นกิจกรรมใหม่เช่นเดียวกันฮะ ที่ไม่เคยมาใน patch ไหนเลย อีกทั้งยังสามารถสร้าง map ของตัวเองได้ด้วยนะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดียวกันฮะ จึงขอประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems ครับ ถัดไปฮะก็เป็นกิจกรรม Hyakunin Ikki desu ซึ่งกิจกรรม Hyakunin Ikki เนี่ยได้มาให้เราเล่นแล้วใน patch สองจุดหนึ่ง ฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะได้รับ Primogems ทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ Primogems ฮะ แต่รอบนี้พิเศษครับ ตรงที่เราจะสามารถใช้ Trial Collectors ได้ฮะ จะทำให้เราสามารถลองตัวละคร ห้า ดาวที่อยู่นอกตู้ได้ฮะ อาทิเช่น คามิสโตะ อายากะ โยอิมิยะ ไคเดฮาระ คาซึฮะ และก็อาราทากิ อิโตะครับ และก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ใช้ตัวละครจริงๆ ก่อนที่ตัวละครจะออกมา หรือว่าก่อนที่เราจะเลือกกดตัวละครนั้นมา เพื่อให้เราเข้าใจ mechanic แล้วก็สไตล์การเล่นก่อนที่กล่องตัวละครจะเข้ามา ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยทีเดียวฮะ สำหรับในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมหลัก เก้าร้อยสามสิบ Primogems บวกกับกิจกรรมย่อยทั้งหมด สาม กิจกรรม รวมเป็น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Primogems ครับ ถัดไปครับก็จะเป็น Test Run ตัวละครฮะสำหรับ Test Run ตัวละครนั้นก็จะมี สาม ตัวละครด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยยาเอมิโกะ ไรเดนโชกุน แล้วก็ซังโกโนมิยะคุคุมิฮะ ทั้งสิ้น สาม ตัวครับ ซึ่งเราจะได้ Primogems หนึ่ง ตัวละคร ยี่สิบ Primogems ยี่สิบคูณสาม มีค่าเท่ากับ หกสิบ Primogems ครับ ถัดไปฮะก็จะเป็น Story Quest ครับ ของท่านไรเดนโชกุน แล้วก็ยาเอมิโกะนะ ซึ่ง Story Quest เนี่ยอ้างอิงตามตัวละครก่อนๆ จะได้อยู่ที่ หกสิบ Primogems คูณสอง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ Primogems ครับ ถัดไปก็จะเป็น Web Event ครับ Web Event เนี่ยใน Patch สองจุดสาม จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ Primogems แต่ใน Patch สองจุดสี่ เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ Primogems ครับ เนื่องจากอยู่ในช่วงกิจกรรม Lantern Rite พอดีนะ ดังนั้นใน Patch สองจุดห้า เนี่ยผมจึงประเมิน Primogems จากกิจกรรมหน้าเว็บอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ Primogems ครับ อ้างอิงตาม Patch สองจุดสาม นะ ถัดไปฮะก็จะเป็น Daily Login หรือว่า Login รายวันนั่นเอง ซึ่งระยะเวลา Patch สองจุดห้า จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ครับ และสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มีนาคม ทำให้เราสามารถรับ Primogems ได้ทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ วันที่ สี่ มีนาคม สิบเอ็ด มีนาคม และ สิบแปด มีนาคมฮะ สี่ ครั้ง ยี่สิบคูณสี่ รวมทั้งสิ้น แปดสิบ Primogems ครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยล็อกอินเนี่ย ผมได้แนบลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วนะ สามารถกดลิงก์แล้วก็เข้าไปล็อกอินรายวันได้เลยจ้า ถัดไปฮะก็จะเป็นอัปเดต สองจุดห้า ครับ หกร้อย Gems นะ ซึ่งอัปเดต สองจุดห้า เนี่ย เราเข้าเกมปุ๊บ เราก็จะได้รับ Primogems มาฟรีๆเลยทางจดหมายนะ แล้วก็ยังมีไลฟ์ สองจุดหก ซึ่งก็จะแจกเป็นโค้ดฮะ โค้ดละ หนึ่งร้อย Primogems นะ ระหว่างไลฟ์รวมทั้งสิ้น สามร้อย Primogems ครับ ถัดไปครับก็จะเป็น Quest รายวันฮะ Quest รายวันก็จะได้ทั้งสิ้น หกสิบ Primogems แบ่งออกเป็น Quest สี่สิบ Primogems แล้วก็รายงานคุณแคทเธอรีนอีก ยี่สิบ Primogems ฮะ รวมทั้งสิ้น หกสิบ Primogems ครับ หกสิบ คูณ สี่สิบสอง เท่ากับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ Primogems จ้า ถัดไปฮะก็จะเป็น Abyss ครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ลง Abyss ก็ไม่ต้องเสียใจนะ ผมได้ทำตารางสรุปแยกเอาไว้แล้วครับ ไม่ต้องกังวลนะ ซึ่ง Abyss เนี่ยจะรีทั้งหมด สาม ครั้ง ประกอบไปด้วยวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หนึ่ง มีนาคม และ สิบหก มีนาคมครับ จะทำให้เราสามารถลง Abyss ได้ตั้งแต่ชั้น เก้า ถึงชั้น สิบสอง ฮะ ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Primogems เก้า ถึง สิบสอง เนี่ย สี่ ชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สี่ เท่ากับ หกร้อย Primogems ฮะ เพราะฉะนั้น หกร้อย คูณ สาม เท่ากับ หนึ่งพั แปดร้อย Primogems ครับผม ถัดไปครับก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกม ขอขอบพระคุณผู้ที่สนับสนุนเกมทุกท่านด้วยครับ อันดับแรกฮะก็จะเป็นพรรายวัน ซึ่งในกรณีนี้ผมจะใช้ตัวย่อว่า Moon นะฮะ จะได้ทั้งสิ้น เก้าสิบ Primogems ในกรณีที่คุณเติมพรรายวันทุกเดือนอยู่แล้วฮะ คุณจะได้ Primogems ทั้งสิ้นเท่ากับ เก้าสิบ คูณ สี่สิบสอง ซึ่งมีค่าเป็น สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ Primogems ครับ ถัดไปฮะก็จะเป็น Battle Pass ครับผม ซึ่ง Battle Pass เนี่ยก็จะได้รับทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบ Primogems ครับ แล้วก็ยังมีตัว Intertwine Fates หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูอีก สี่ เม็ดด้วยกัน นอกจากนี้ฮะยังมีอาวุธที่สามารถแลกได้จาก Battle Pass อีก ไม่ว่าจะเป็นหอก ดาบเล็ก ดาบใหญ่ ธนู สื่อเวท สามารถเลือกได้เลยจ้า และนอกจากนี้ก็ยังมีทรัพยากรอีกมากมาย ซึ่งประกอบไปด้วยสมุด อี เอ็กซ์ พี เพื่อมาอัพเลเวลของตัวละคร หินแร่เพื่อมาอัปเกรดอาวุธ มีโมรา และก็มีเรซินพระจันทร์อีกด้วยนะ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยสำหรับ Battle Pass ถัดไปฮะก็จะเป็น Paimon's Bargain หรือว่าร้านค้าของ Paimon นั่นเอง ซึ่งร้านค้า Paimon's Bargain เนี่ยจะรีเซ็ตหนึ่งครั้งในวันที่ หนึ่ง มีนาคมครับ จะทำให้เราสามารถซื้อเจ้าตัวเม็ดกาชาสีชมพูหรือว่า Intertwine Fates ทั้งสิ้น ห้า เม็ดด้วยกันครับ ถัดไปครับก็จะเป็น Tasks list ครับผม Tasks list ก็เปรียบเสมือนกับ checklist นั่นเองฮะ ทางฝั่งซ้ายฮะก็จะเป็น Daily หรือว่าสิ่งที่เราควรทำรายวันฮะ ยกตัวอย่างเช่น Daily Quest หรือว่า Quest รายวันฮะ Daily Login หรือว่า Login รายวัน บี พี Quest หรือว่า Quest สำหรับ Battle Pass แล้วก็กดรับพรดวงจันทร์ฮะ ก็คือผมจะใช้ตัวย่อว่า Moon นะ ส่วนทางด้านฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น Occasional ซึ่ง Occasional เนี่ยก็จะเป็นพวก Event Character Test Run อะไรพวกนี้ฮะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถ crop แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตกหล่น อีเวนต์หรือว่ากิจกรรมใดๆก็ตามที่ทำให้เราได้รับ Primogems นะ ถัดไปครับก็จะเป็นสรุปแล้วจ้าสำหรับสรุปครับผม ทางด้านซ้ายฮะ จะแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ของ Primogems ที่ได้รับฮะ แล้วก็ทางด้านแกนนอน F ทู P หมายถึงผู้เล่นสายฟรีฮะ บี พี หมายถึงผู้เล่นที่เติม Battle Pass อย่างเดียว Moon คือผู้เล่นที่เติมพรรายวันอย่างเดียว แล้วก็ Moon บวก บี พี คือผู้เล่นที่เติมทั้งพรรายวันและก็ Battle Pass ฮะ จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีกับผู้เล่นที่เติมทั้งพรดวงจันทร์และ Battle Pass เนี่ย จะได้ Primogems แตกต่างกันถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะ ถัดไปครับก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ฮะของ Primogems ที่เราได้รับ โดยแบ่งออกเป็น Activities หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เราทำภายในเกมนะ จะเห็นได้ว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลย คือพรรายวันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ฮะ Daily Quest อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จะเห็นได้ว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะฮะ ถัดไปก็จะเป็น Events แล้วก็ Abyss ครับผมอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับฮะ ถัดไปก็จะเป็น Battle Pass หกเปอร์เซ็นต์อัปเดต สองจุดห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ Live สองจุดหก สองเปอร์เซ็นต์และอื่นๆ อีกอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถัดไปครับก็จะเป็นสรุปสุดท้ายแล้วครับ ผมจะเริ่มอธิบายจากตารางด้านบนก่อนนะ ตารางด้านบน F ทู P ฮะ จะได้รับทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ Primogems นะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ลง Abyss เนี่ย คุณจะได้ทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ Primogems จ้า แล้วก็ยังมี Intertwined Fate อีก ห้า เม็ด ในขณะเดียวกันถ้าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย เติมทั้งพรรายวัน แล้วก็เติม Battle Pass ด้วย ลง Abyss ด้วยเนี่ย จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ Primogems และก็ยังมี Intertwined Fate อีก เก้า เม็ด อีกทั้งยังมี Genesis Crystal อีก หกร้อย ฮะ ถัดไปครับ ตารางทางด้านล่าง ผมจะเปลี่ยน Primogems ทั้งหมดให้กลายเป็น Rolls หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูนั่นเองฮะ จะเห็นได้ว่าสายฟรีที่ไม่เติมเลยและลง Abyss เนี่ย จะสามารถกดกาชาได้ทั้งหมด ห้าสิบสาม Rolls ฮะ และถ้าหากว่าไม่ได้ลง Abyss เนี่ย จะอยู่ที่ สี่สิบสอง Rolls ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณทำทุก Activities เติมพรรายวันด้วย แล้วก็เติม Battle Pass ด้วย คุณจะสามารถเก็บเม็ดกาชาสีชมพูได้ทั้งสิ้น แปดสิบห้า เม็ดกันเลยทีเดียวฮะ ถัดไปก็จะเป็น พี วี Event ของช่องฮะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สำหรับผู้ที่สนใจกิจกรรม Pro Talk ครับ จะจัดขึ้นวันที่ หก ทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือคุณ Midnight Max หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในการเล่น Childe ระดับท็อปโลก ซึ่ง record by Golden House ครับผม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นผมเองฮะ เป็นผู้เล่นสายฟรีอันดับที่ เก้าสิบ ของโลก ซึ่ง record โดย spiral abyss dot org ฮะ ในวันนั้นเนี่ยก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับวิธีการบิวตัวละคร อีกทั้งยังมีรายละเอียดต่างๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นทีม combo ที่ใช้ในการทำสถิติโลก rotation แล้วก็เทคนิคการเล่นฮะ และถัดไปฮะคำถามยอดฮิต patch สองจุดห้า กดตัวละครตัวไหนดี อ่า อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่า Pro Player เขาจะกดตัวละครใน patch สองจุดห้า ฮะ สุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะ บ๊ายบาย